สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าวันละนิด และวันนี้ค่ะเราก็ยังคงอยู่ในหนังสือห้องชั้นบนนะคะ หัวข้อที่อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ค่ะ ก็มีหัวข้อว่าแสวงหาพระเจ้า พระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนในวันนี้ก็อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือ ท่านเคยได้ยินไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิตย์ เป็นผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ทรงอ่อนเพลียหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าใจของพระองค์ก็เหลือจะหยั่งรู้ได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเพลีย และผู้ไม่มีพลังนั้นพระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเพลียและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเพลีย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย
เมื่อครั้งหนึ่งค่ะ ในขณะที่ดอรี่นะคะยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ เธอมีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็ได้ตัดสินใจในการที่จะศึกษาพระคัมภีร์ในโรงเรียนนะคะ รวมถึงได้เชิญชวนเพื่อนๆในห้องนะคะ ได้ร่วมนมัสการพระเจ้าที่โรงเรียนอีกด้วย รอลลี่รู้สึกลังเลใจนะคะ ที่จะต้องเข้าร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ เพราะเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเพื่อนๆที่ดีของเขานั้นล้วนแต่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ รอลลี่เองไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองนั้นนับถือศาสนาใด แต่สุดท้ายรอลลี่ก็ได้ตัดสินใจที่จะไปร่วมกิจกรรมด้วย เพราะต้องการที่จะสนับสนุนเพื่อนของตนเอง และต้องการจะรู้ว่าที่ที่เขาไปนั้นเป็นอย่างไรทำไมถึงชวนนักชวนหนา ดอรี่นะคะได้รู้สึกว่าที่นั่นไม่เหมาะสมกับตัวเองเลย และแล้วค่ะพวกเขาก็เริ่มร้องเพลงกัน และเพลงแรกที่ดอรี่จำขึ้นใจเลยนะคะ ก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่าขอบคุณพระเยซู และการถูกรายล้อมไปด้วยบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ทำให้รอลลี่นะคะมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ดอลลี่ได้ศึกษาพระคัมภีร์เป็นประจำทุกวันค่ะ และในที่สุดนะคะ เธอก็ได้อธิษฐานขอพระเจ้าที่จะทรงนำให้เข้าใกล้พระเจ้าและรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ใหม่ของดอลลี่กับพระเจ้านะคะ ได้เปิดประตูให้ดอลลี่ได้เข้าเรียนในมหาลัยคริสเตียน และการที่ดอลลี่สามารถรู้ว่าตัวเองสามารถวางใจและพึ่งพาพระเจ้าได้ตลอดชีวิตของเธอ ทำให้ดอลลี่มีความมั่นใจ รวมถึงตอนนี้ดอลลี่สามารถมองไปที่พระเจ้าในช่วงเวลาที่ดีและในช่วงเวลาที่แย่ด้วยเช่นเดียวกัน หนุนใจเราทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังเป็นผู้เชื่อใหม่ หรือคนที่กำลังมีความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนกับพระเจ้า อยากจะหนุนใจเราทุกคนนะคะ ที่เราที่จะเสาะแสวงหาพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ผ่านทางการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์ รวมถึงให้เราที่จะไปกลุ่มเซลล์เพื่อที่ช่วยในความสัมพันธ์ของเราให้เราจะสามารถมีประสบการณ์ที่ดีกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำและอวยพรเราทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ